มาดูเรื่องของการใช้เทคโนโลยีกันบ้างนะครับเดี๋ยวนี้ต้องบอกว่าเทคโนโลยีนะครับโดยเฉพาะเรื่องของโทรศัพท์มือถือหรือว่าสมาร์ทโฟนเป็นปัจจัยที่ห้าแล้วครับคุณผู้ชมซึ่งต้องบอกว่าในการทำธุรกรรมการเงินต่างๆนะครับผ่านทางโทรศัพท์มือถือนะครับมีความสะดวกสบายเป็นที่ยอมรับกันในวงกว้างและปัจจุบันครับคนไทยก็สามารถที่จะใช้บัตรประจำตัวประชาชนดิจิทัลนะครับแทนการพกบัตรแจกตัวจริงตอบโจทย์ความสะดวกสบายมิติใหม่แห่งการทำธุรกรรมภาครัฐเอกชนขณะเดียวกันครับทางอำเภอเมืองยะลาเองก็ได้มีการเดินหน้าในการขับเคลื่อนนะครับ ThaiD หรือว่า ThaiD นะครับเข้าถึงภาครัฐสะดวกสบายรายละเอียดเรื่องนี้ติดตามได้จากรายงานครับ
ในยุคสมัยที่เทคโนโลยีก้าวหน้า การใช้โทรศัพท์มือถือทำธุรกรรมต่างๆ เป็นความสะดวกที่ได้รับการยอมรับในวงกว้าง แต่มีอยู่อย่างหนึ่งที่ยังไม่สามารถทำได้ ก็คือการยืนยันตัวตนที่เป็นข้อมูลบัตรประชาชนผ่านแอปพลิเคชัน โดยล่าสุดกรมการปกครอง กระทรวงมหาดไทย เปิดตัวแอปพลิเคชัน ThaiD ยกระดับการให้บริการประชาชนภายใต้รัฐบาลดิจิทัล ด้วยการยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชัน อำนวยความสะดวกให้บริการต่างๆจากภาครัฐ ขณะเดียวกันอำเภอเมืองยะลา ก็เดินหน้ายกระดับการให้บริการประชาชน ผ่านแอปพลิเคชัน ThaiD ตอบโจทย์ความสะดวกสบาย มิติใหม่แห่งการทำธุรกรรมภาครัฐและภาคเอกชน ผ่านช่องทางดิจิทัล ลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์ สร้างการรับรู้ถึงประโยชน์ของแอปพลิเคชัน ซึ่งประชาชนตอบรับเป็นอย่างดี ขณะนี้จังหวัดยะลาติดอันดับที่ สิบสี่ ของประเทศที่มีผู้ใช้งาน ThaiD มากที่สุด และอำเภอเมืองยะลา มีผู้ลงทะเบียนใช้งานแล้ว ข้อมูลณวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สามหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ราย
การลงทะเบียนแอปพลิเคชัน ThaiD นะคะช่วงแรกนะคะชาวบ้านก็ตอนแรกก็ไม่ค่อยจะเชื่อ เพราะว่าช่วงช่วงหลังนี้มีการมีแอปพลิเคชันปลอมเยอะนะคะชาวบ้านก็กลัว ทีนี้เราก็ไปประชาสัมพันธ์แล้วก็แนะนำนะคะแอปพลิเคชัน ThaiD นะคะเป็นของกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยเมื่อลงทะเบียนเสร็จแล้ว ท่านก็จะได้บัตรประชาชนอีกหนึ่งใบนะคะ เรียกว่าบัตรประชาชนดิจิตอลนะคะ ใช้แทนบัตรประชาชนที่เราใช้อยู่ปัจจุบัน ถ้าหากว่าเดินทางไปทำธุรกรรมนะคะ แต่ว่าไม่มีสูติบัตรไม่มีทะเบียนบ้าน ท่านสามารถสั่งพิมพ์ในแอปพลิเคชัน ThaiD ได้เลยค่ะ โหลดโปรแกรมแล้วก็ปริ้นทางคอมพิวเตอร์นะคะ ใช้ได้เลยค่ะ เพราะว่าสำนักทะเบียนกลางกรมการปกครองได้เซ็นชื่อมาให้โดยอัตโนมัติแล้วค่ะ ถ้าหากว่าเราลงทะเบียนเสร็จแล้ว แล้วก็มีส่งลิงก์มาห้ามกดนะคะ เพราะถ้าส่งมาไม่ใช่ของเรานะ ไม่ใช่ของกรมการปกครองนะคะ ของกรมการปกครองเนี่ยเราจะไม่ส่งลิงก์ไปให้ให้ลงทะเบียนแค่ครั้งเดียวค่ะ แล้วก็ถ้าหากคุณทำบัตรประชาชนใหม่มันก็จะอัปเดตเลย หรือว่าแก้ไขข้อมูลก็จะอัปเดตเลยค่ะ
ปาติมอบูละ หนึ่งในประชาชนที่ลงทะเบียนใช้ ThaiD บอกว่าตั้งแต่ใช้แอปพลิเคชัน ThaiD สะดวกขึ้นมาก มีเจ้าหน้าที่แนะนำขั้นตอนการสมัคร และไม่มีความกังวลใดๆ นอกจากทำธุรกรรมของภาครัฐแล้ว ก็สามารถรับข่าวสารนโยบายภาครัฐได้อีกด้วย
เอออยากให้คนไทยทุกคนนะคะคือโหลด ThaiD นะคะเพราะว่ามันสะดวกในการเดินทางอะค่ะครั้งหนึ่งก็ขึ้นเครื่องบินแล้วก็ลืมบัตรประชาชนมาค่ะแล้วก็โหลดแอปนี้ให้เขาได้เลยค่ะสมัครด้วยตัวเองค่ะ ไม่ยากอะค่ะ ก็มีการโหลดแอป แล้วก็ใส่บัตรประชาชนในที่บัตรประชาชนของเราอ๋อไม่กลัวค่ะ มั่นใจค่ะ ความปลอดภัยเต็มร้อยค่ะ มี ThaiD บางทีเราก็ดูในแอปอะไรได้ค่ะ ชอบมากเลยค่ะ คือทำให้ชีวิตเราสะดวกมากขึ้นนะคะ ขอขอบคุณภาครัฐที่มีนโยบายในการใช้ ThaiD ค่ะ ขอบคุณมากๆ
ก็อยากจะฝากให้พี่น้องประชาชนนะคะ ให้ลงต่อไปเราก็ใช้บัตรประชาชนอีกหนึ่งใบเรียกว่าบัตรประชาชนดิจิตอลนะคะ มีประโยชน์มากค่ะ วิธีการลงนะคะ ลงทะเบียนแอปพลิเคชัน ThaiD นะคะ ถ้าท่านใช้โทรศัพท์ Android เข้า Play Store ถ้าใช้ Apple ก็เข้า App Store นะคะ แล้วพิมพ์คำว่า ThaiD นะคะ T H A I D เมื่อท่านเข้าไปแล้ว เครื่องก็จะ ให้ท่านกดนะคะ แล้วก็จะบอกว่าลงด้วยทะเบียนด้วยตนเอง หรือลงทะเบียนกับ เจ้าหน้าที่ลงให้นะคะ ถ้าท่านอยู่บ้านท่านก็กดว่าลงทะเบียนด้วยตนเอง และท่านก็สแกนบัตรประชาชนด้านหน้าด้านหลัง แล้วก็สแกนภาพใบหน้านะคะ หลังจากนั้นก็กำหนดรหัสผ่านแปดตัวนะคะ เจ้าหน้าที่ลงให้นะคะ มาที่สำนักทะเบียนอำเภอได้ทั่วประเทศค่ะ
อำเภอเมืองยะลา ขับเคลื่อน ThaiD เข้าถึงบริการภาครัฐ สะดวกสบาย ThaiD มีดีกว่าที่คิด ลืมบัตรก็บินได้ อยู่ไหนก็สมัครได้ ชำระภาษีง่ายๆ ตรวจสอบข้อมูลตนเองบนมือถือ งานทะเบียนออนไลน์เพียงปลายนิ้ว และตรวจสอบสิทธิ์เลือกตั้ง ทั้งหมดนี้ในแอปเดียว
โอ้ยสั้นๆก็ได้
รวดเร็ว ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ทีมข่าว NBT ภาคใต้ รายงานจากจังหวัดยะลา